สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและพี่ริกะในรายการ Love Talk by ริกะ รายการสำหรับทุกท่านที่อยากมีรักเลิศเลิศและความรักดีๆในชีวิตค่ะ เทปที่แล้วนะคะเราพูดถึงเคล็ดลับในการรับมือนะคะกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นทั้ง สิบสอง ราศีนะคะกับเรื่องราวความรักของทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ส่วนเทปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการถนอมรักให้ยั่งยืนค่ะ และก็นี่เลยค่ะเราอยู่กับพี่ริกะเช่นเดิมนะคะกูรูผู้รู้ด้านความรักของเรา สวัสดีค่ะพี่ริกะ
สวัสดีค่ะน้องปุ๋ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆชาว Deedaily ทุกคนนะคะ วันนี้ลิกาก็มีเกร็ดความรู้น่ารักๆเกี่ยวกับการถนอมความรักนะคะของเราให้ยั่งยืนต่อไปให้อยู่กันรอดตลอดรอดฝั่งนะคะสำหรับชาวสิบสองราศีเนาะ
ค่ะ ห้าสิบหกสิบปีอะไรอย่างงี้เนาะเออ
ค่ะ แล้วก็
อ่าอ่า
สำหรับการที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะ บางราศีก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
แต่สำหรับราศีไหนที่มีปัญหาลิกะมาพร้อมกับเคล็ดลับต่างๆมาพร้อมมาเพียบค่ะ
ค่ะ เคล็ดลับอ่าที่บอกว่าความรักยั่งยืนแน่นอนนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เริ่มที่ราศีแรกกันเลยนะคะราศีมังกรค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับราศีมังกรเนาะเทปที่แล้วก็บอกไปแล้วว่ารักคนที่ยังไม่ใช่ใช่เหมือนยังไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็คือครั้งนี้คุณความรักของคุณอาจจะไปไม่รอดเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้โฟกัสเรื่องงานที่บอกเรื่องงานเรื่องเงินของคุณมันเด่นกว่าแต่ถ้าคุณรักเขาจริงๆชอบเขาจริงๆให้จูงมือกันไปทำบุญนะคะผูกดวงชะตาหรือว่า
ค่ะ อ่า ทำบุญเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้อ่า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 
ใช่ทำบุญเสริมดวง
ค่ะ
ตักบาตรร่วมกันหรือทำบุญร่วมกันอย่างเช่นถวายสังฆทานพร้อมร่วมกัน
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น
ค่ะอะไรแบบนั้นและสำหรับคนที่เรียกว่าเป็นมีคู่แล้วนะคะ
ประมาณนี้ปะ มีคู่อยู่แล้วรักกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะก็ให้ระวังในปัญหาที่บอกไปนะคะคือระยะทางที่มันห่างไกลกันอาจจะทำให้เรามีความเหมือนกับความเหงาความไม่สบายใจความกังวลใจความเป็นห่วงมันก็ต้องมีของคนรักกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ลองนะคะโทรหากันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆแชทกันไม่ว่าจะเป็น FaceTime
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ อ๋อ อ่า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 
หรือหรือจะเป็นคอไลน์ก็ได้อะ
เฟซบุ๊ก อะไรก็ตามแต่เดี๋ยวนี้โลกเรากว้างไกลขึ้นเนาะ
อ่า ใช่ ทำให้แบบว่าเป็นกิจวัตรประจำวันมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าไม่ขาดหายกันหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือเราลองอาจจะแบบแยกบ้านกันอยู่ไหมเป็นบางวันเพื่อแบบเป็นแก้เคล็ดในเรื่องของการที่เราจะมีไม่มีเวลาให้กันเราลองแก้เคล็ดด้วยกันแยกกันอยู่นอนคนละห้องอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าฮะ อืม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  สักวันหนึ่งอ่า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 อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดที่ดีใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ราศีต่อไปเลยนะคะเป็นราศีกุมค่ะ
ค่ะสำหรับราศีกุมนะคะความรักของคุณสำหรับคนโสดก็คืออย่างที่บอกเนอะรักไม่ผูกพันมีมาเลยให้เลือกเรื่อยๆอย่าไปตีกรอบอย่าไปตั้งกฎกับเกณฑ์กับอีกฝ่ายหนึ่งให้มากเกินไปคือต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นเนาะ
เออเออ ค่ะ อ่าก็ไม่ต้องไปบังคับอะไรกันมาก
ใช่ถ้าเราไม่ไปตีกรอบล้อมอะไรเขาเขาก็ยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆแหละค่ะ
อืมแล้วคนมีคู่ล่ะคะพี่ริกะ
ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะก็คือ
ค่ะ
อยากให้ เรียกว่ารู้จักเอาใจเขาบ้าง เพราะว่าเขาให้ตังค์เราใช้อย่างที่บอกว่า
อ
ราศีกุมคนรักรักเราดีอยู่แล้วเนาะให้ตังค์เราใช้
ืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาเงินที่เขาให้เรามา
อ่าฮะอ่าฮะ
ซื้อของตอบแทนหรือทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทนเขาบ้าง อย่างเช่นเอาอกเอาใจเขาทำอาหารให้กิน
อื มอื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 ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้จักเก็บออมบ้างนะคะ
เรียนทำอาหารบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้อย่าเอาแต่แบบได้อย่างเดียวเราก็ต้องตอบแทนเขาบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะ ใช่คือ เราได้มาแล้วเนาะเราก็ต้องควรให้เขาบ้างให้เขารู้สึกว่าเออการให้ที่เขาให้เรามาเนี่ยมันมีคุณค่าเนอะแล้วมันมันโอเคอะไม่ได้ได้ฝ่ายเดียวค่ะ
อืม อื ม โอเคค่ะราศีต่อไปค่ะราศีมีนค่ะ
ค่ะสำหรับราศีมีนนะคะ เรื่องเถียงที่บอกค่ะรักใครก็ได้แต่ระวังเปลืองตัวเปลืองเนื้อเปลืองเนื้อเปลืองใจ
เปลืองตัวเปลืองใจวิธีถนอมความรักนั่นก็คือต้องเปลืองตัวเยอะๆไม่ใช่เหรอ
ต้อง ไม่ใช่ค่ะก็ต้องรู้จักว่า
เออไม่ใช่นะไม่ใช่อ่าอ่าอ่า
ทำตัวเองให้มีค่าอย่างที่ที่เคลียร์แล้วก็บอกว่าเออทำตัวเองให้มีค่าเนอะอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็
ค่ะ
ค่ามันก็จะน้อยลงเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีเล่นตัวกันบ้างนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ก็อย่ามากมายเกินไประวังจะชวดนะคะ
แล้วคนมีความรักอะคะ
สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะก็อย่างที่เตือนกันไปคือความรักโดยรวมของท่านก็คือ
อ่า อ่าฮะ
รักดีแหละไม่มีปัญหาอะไรติดแค่เรื่องสัญญาเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับการ
อื ม
ที่เราจะต้องร่วมกันเซ็นเอกสารหรือทำเอกสารร่วมกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรวจสอบเอกสารดีๆค่ะทำอะไรเช็คแล้วเช็คอีกนะคะอย่าปล่อยแบบว่าสักแต่ว่าเซ็นเชื่อใจคนรักมากเกินไปก็ระวังนะคะมันมีปัญหาทีหลังเขาอาจจะไม่ได้โกงเราหรอกแต่เอกสารอาจจะมีตกหล่นอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อืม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  ราศีต่อไปเลยค่ะเป็นราศีเมษค่ะ
สำหรับราศีเมษนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนร้อนอารมณ์ร้อนปากร้ายพูดจากระโผงผางอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นคุณ
อ่า อ่าฮะ
ต้องเริ่มจากการที่เราพูดจาไพเราะขึ้น
อ๋อเหรอเฮ้ยอะไรวะ
นะคะพูดจาให้ ไม่ได้ไม่ค่ะน้องไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
เฮ้ย ทำไมอ่ะเฮ้ยมันยังไงเนี่ย
อะไรไม่ได้ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึง
อ่า พี่คะวันนี้กินข้าวมายังคะ
อะไรอย่างนี้คือพูดจาให้มันหวานขึ้นนะคะรู้จักออดอ้อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชายหนีหมดอะไรอย่างนี้นะคะพูดจาเพราะๆนะคะ
อื ม โอเค เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ โอเค
เราจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วสำหรับคนมีคู่ล่ะคะ
คนมีคู่ด้วยความที่อ่าเราเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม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 
รู้จักกันมานานก็คือพูดจากันก็พูดกันตรงๆ
ค่ะ
อ่ะตรงมากเกินไปเขาอาจจะเอ๊ะอีนี้หลอกด่าเราหรือเปล่าไม่ได้นะ
เออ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 เฮ้ยเธอ ขนตาเธออะข้างหนึ่งมันมีสิบสองเส้นแล้วไม่ข้างหนึ่งมีสิบเอ็ดเส้นครึ่งเงี้ยตรงไปป่ะพี่
อันนั้นหนูจะนั่งนับเหรอคะ <laughs> ก็คือไม่ใช่แบบนั้นขนาดนั้นคือแบบว่าอาจจะแบบว่ามีพูดจาให้มันไพเราะขึ้นจากปกติอ่ะเราพูดตรงๆแต่เราอาจจะพูดเพราะๆตัวเองไปไหน้มาคืออยากรู้เขาไปไหนมาไม่ใช่แบบว่าเออ
เออตรงโตะ อืมอืม อ้อมอ้อมบ้างก็ได เออเออเออ
เธอไปไหนมาเนี่ย
อืม เออ
แบบนี้ไม่ได้
เฮ้ยขี้มูกนะมีขี้มูกอย่างเงี้ยบอกไปบอกที่สาธารณะอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องแบบสะกิด
เออไม่มีค่ะไม่มี เออไม่ได้อะอาจจะแบบว่า สะกิดตัวเอง
เองขี้มูกขี้มูกเอออย่างงี้ไม่ต้องตรงอะไรขนาดนั้นก็ได้เอออันนี้คือเป็นวิธี
เอออะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะคืออย่างนี้แล้วก็พูดกันแบบว่าหวานๆแล้วพูดกันกันแบบว่า คือแบบเพราะๆเราจะไปรอดค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะก็ราศีต่อไปเลยนะคะราศีพฤษภค่ะ
ค่ะสำหรับราศีพฤษภนะคะคนโสดเรียกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจคนเหลือเกินมากันแบบว่าไม่ว่างไม่เว้นมีเกณฑ์เสียตัวเสีย ตัวแบบโอ้
เอ้ยดีอ่ะ
พกกันเถอะนะคะอุปกรณ์ป้องกันตัวเนาะ
ราศีเนี้ย <laughs> อุปกรณ์ป้องกันตัวนั่นก็คือที่ช็อตยุง
พก ที่ช็อตยุง <laughs> ไม่ใช่อะไรแบบนั้น ก็คือเตรียมไว้ละกัน อย่าวงอย่าเหวียงเนาะ
เดี๋ยว
อย่าเยอะ อะไรอย่างนี้
ทำอะไรหมายถึงว่าทำอะไรให้ดีอย่าเหวี่ยงหมายถึงไงพี่
ทำอะไรทำอะไรก็ให้มันดีๆ ทำให้แบบว่า เออ อย่ารุนแรงเนาะ
อ๋อ
อย่าไปเหวี่ยงใส่เขา อย่าไปวีนเหวี่ยง
อ๋ออย่ารุนแรงนะคะทำอะไรก็อย่ารุนแรงอย่าไปเหวี่ยงใส่เขา
ค่ะ นะคะ ประมาณนั้นคือปล่อยเลยตามเลยนะคะแต่ป้องกันกันนิดนึง
ปล่อยเลยตามเลยนะจ๊ะอ๋อโอเคเข้าใจค่ะเก็ตแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่เหรอคะ
จ้า อ่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ เสริมดวงความรักด้วยการพากันไปเที่ยวนะคะ พากันไปสวีทตังที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเล
อืม ทะเลทะลงทะเลอืม
หรือน้ำตก
ก็ราศีต่อไปเลยนะคะราศีเมถุนค่ะ
ค่ะสำหรับราศีเมถุนนี้นะคะ มีปัญหานิดหน่อยคือถ้าเรามีปัญหาอะไรกันเนาะเราให้วิ่งเข้าหาคนที่แนะนำเราเข้ามาได้แหละ
ค่ะ อืมอืมอืม
คนไหนอย่างเช่นแบบเพื่อนแนะนำอีผู้ชายคนนี้มา เราก็วิ่งหาเพื่อนเรา
ค่ะ
ให้เพื่อนเราเป็นคนช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ต่างๆ
อ๋อ อ่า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 
ถ้าสมมติพ่อแม่เราเป็นคนแนะนำคนคนนี้เข้ามา เราก็แนะ วิ่งเข้าหาพ่อแม่เรานะคะ ให้เขาเป็นคนช่วยไกล่เกลี่ยช่วยพูดหรือหาทางออกให้เรา
อ๋อ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ราศีนี้รู้ว่าเพื่อนอยู่ราศีนี้ไม่ต้องไปแนะนำความคนรักให้มันนะ
เพราะว่าเราจะเป็นปวดหัวมากค่ะเราจะวนเวียนกับเราตลอดเวลา
<laughs> เขาจะมา <laughs> ใช่ เออแล้วพี่ริกาแล้วแบบเราหาเองไม่ได้เหรอคะหรือว่าเขาดวงเขาที่แบบต้องมีคนมาช่วยในเรื่องของการเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ย
คือ ถามว่าหาเองได้ไหมก็หาเองได้ค่ะ
อืม
แต่มันจะไม่ดีเท่าที่คนเขาหามาให้
อื
บางครั้งอะ
ม
ตัวเราเองก็ก็ยังไม่อยากได้ยังไม่อยากมีหรือแบบมีก็ยังไม่ใช่
อืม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 
แต่ถ้ามีคนเอามาให้เราอะใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วคนมีคู่ล่ะคะ
ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ความรักของคุณน่ะอย่างที่บอกไปแล้วเทปที่แล้วเนาะว่าความรักมันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจูงมือกันเข้าวัดทำบุญนะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะรักกันไปยืนยาวค่ะ
<laughs> เขาบูนำทานนะพี่เนาะ
จริงๆ ใช่ทำบุญทำทาน
อยากจะปล่อยนกปล่อยปูปล่อยปลาอะไรได้หมด
อ่าใช่ทำบุญร่วมกัน
การไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยก็ดีเวลาเจอมดเดินมาไปบีบมันไม่ได้นะคะอย่างนั้นก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ อ่ะ ค่ะแต่จริงๆคือทำบุญในวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ทำบุญ
ไปทอดกฐินทอดผ้าป่าร่วมกันหรือตักบาตรร่วมกันจะดีมากค่ะ
อ่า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  อืมสำหรับราศีต่อไปนะคะราศีกรกฎอดอดอด
ราศีนี้เรียกว่าโอ
แอคโคเยอะค่ะนี่คือราศีหนูเองค่ะคุณผู้ฟังฟังไว้นะคะว่าหนูจะเป็นยังไง
้ย คนโสดนะ อย่างที่บอกครั้งที่แล้วว่าเนาะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า
อ๋อ
มีสามมีมือที่สามนู่นนี่นั่น
อืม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 
อ่ะ ก็ต้องมาถนอมรักด้วยอะไรคะ ก็ต้องระแวดระวังคนของเราเองให้ดีนี่แหละ
อื
ว่าเนี่ยอยากให้ปล่อยให้เขาอะไปมีโอกาส
ม
อย่าปล่อยให้มีโอกาสมีช่องทางให้เขาไปหาคนอื่นเนาะ
เฮ้ยพี่พูดเรื่องนี้แล้วขึ้นอ่ะแล้วถ้าแบบกักขังมันเยอะเกินอย่างเงี้ยมันมันจะดีเหรอคะ
คือเรียกว่าเราไม่ได้กักขังเขาเราแค่
อืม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 
เราแวดระวังคอยดูไปไหน
อ่าดูห่างๆอะไรเงี้ยเอามาดูซิอย่างเงี้ยได้ไหมเอา
แชทกับใครดูห่างๆแอบดูนู่นนี่นั่นเออแอบแอบดูแอบดูไปให้เขาดูค่ะให้เขารู้แอบดูค่ะ
อ๋ <laughs> อโอเคโอเคอย่าอย่าเอานิสัยแบบนี้มาใช้นะ
อ่ะใช่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบว่าแอบดูแบบตอนเขาหลับแล้วก็แอบหยิบมาดู
โอเคไม่ไม่ อืม มาดูนิดนึงแต่อย่าให้มันแบบเลยเถิดไปถึงว่า
อ่า อ่าใช่
ขั้นที่เขาต้องสามแล้วอ่ะสามแล้วแบบสองครึ่งกำลังจะก้าวไปอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบกันไว้ทันอะไรเงี้ยอ๋อ
เออ ค่ะ เราก็เราก็ขัดก่อนใช่อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเราเนี่ยแหละรู้แล้วว่าเราเป็นมือที่สามหยุดซะนะคะบางอย่างมันแบบว่า
มันบาป
มันบาป ค่ะ
ปีนต้นงิ้วนะจ๊ะบอกเลย
จ้ะ
เปลี่ยนเป็นต้นทานตะวัน <laughs> แล้วคนมีคู่อะคะพี่ริกะ
สำหรับคนมีคู่แล้วมีปัญหาเรื่องการห่างกันเนาะเพราะฉะนั้น
อืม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 
ถนอมความรักด้วยการ FaceTime คุยกันจะได้เห็นหน้ากันนะคะจะได้แบบว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
อืม หรือว่าแบบขับรถมาหากันได้ไหมคะ
ขับรถมาหากัน
ห่างในที่นี้คือเขาห่างด้วยการงานหรืออะไร
คือด้วยการงานนะคะเขาไปอยู่ต่างจังหวัดแบบว่าบางอาจจะโดนส่งไปต่างจังหวัดไปสัมมนาทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืมอืม ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เจอกันแน่นอนอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างอื่นแทน
เราอาจจะต้องแบบว่า แชทกันมากขึ้นมีการ
อืมอืมอืม
ถ่ายรูปแชะตัวเองเขากินข้าวแล้วนะแล้วส่งรูปไปให้กินให้ดูอย่างเงี้ยให้แบบว่าเออนี่เขากินข้าวอยู่นะ
อื ม อืม
หรือ FaceTime คุยกันเวลาเราแบบเออเวลาเราตรงกันมีเวลาตรงกันก็คุยกันนะ
อืมอ่ะงั้นไหนๆก็พูดถึงกรกฎแล้วของหนูพี่ดูลายมือหนูต่อเลยอ่ะอันนี้เริ่มเริ่มส่วนตัวแล้ว
เออ
<laughs> ส่วนตัวไม่ใช่นะคะโอเคเดี๋ยวเข้าไปถึงราศีต่อไปเลยนะคะเป็นราศีสิงห์ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะคนโสดราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีเรียกว่า ดาวพฤหัสกุมรักของคุณเพราะฉะนั้นความรักของคุณมันดีอยู่แล้วเหลือแค่คุณนั่นแหละปรับตัวเองให้ดี
ใช่เทปที่แล้วราศีสิงห์นะคะที่ดีที่สุด
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเองนะคะ
อ่า
พัฒนาตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะรวมถึงไปถึงความคิดและความรู้
ใช่ทั้งภายนอกและภายในแล้วก็อัพตัวเองตลอดเวลา
ใช่ จากจากเดิมที่เรากลายเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาตรงๆพูดจาไม่ค่อยอ่อนหวาน
ค่ะ
พัฒนาให้รู้จักเรียกว่าพูดจาให้มันไพเราะมากขึ้นพูดจาอาจจะเรียกว่ามีสาระมีเหตุผลมากขึ้นด้วยก็ยิ่งดีค่ะ
อืม อืม เอ๊ะพี่ริกะแอบด่าหนูปะเนี่ย
เอาไม่ใช่ค่ะ
หนูไม่มีสาระหรอกพี่ริกะ
แต่ยิ่งเราพัฒนาตัวเองดีเท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อ
คนรักจะเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นเท่านั้น
โอเค
และอยากบอกเพิ่มเติมนะคะคนราศีสิงห์นะคะ
เข้าใจ ค่ะ ค่ะ
มีเกณฑ์ได้แต่งงานค่ะถ้าคุณดูแลรักนี้ให้ดีนะคะ
Congratulations
ค่ะ
คนมี
และสำหรับคนมีคู่แล้ว
อืม
ปัญหาเรื่องเดียวของคุณคือการที่เราอะเหมือนห่างกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอยู่คนละบ้าน
อ่า
ทำงานต่างที่กันกลับมาบ้านก็ไม่ค่อยเจอกันเพราะว่าเราอาจจะกลับหกโมงเย็นอีกคนนึงกลับมาสี่ทุ่ม
อ่าฮะ อ่าเวลาเริ่มไม่ตรงแล้วอ่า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 
เวลามันหาเริ่มก็ไม่ตรงกันและ
ค่ะ
ทำงานก็ทำคนละที่
ค่ะ
แถมเขายังมีโอกาสแบบไปต่างที่ต่างแดนไปสัมมนาไปนู่นนี่นั่นอีกเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้การ
อืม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  อืมอืมอืม
เหมือนกับคนอื่นเขาเพราะฉะนั้น
อืมอืม
อย่าลืมค่ะโทรหากันบ่อยๆใส่ใจกันนะคะ
ก็อย่าลืมโทรอ๋อ เหมือนกรกฎแหละก็คือถ้าไกลกันเมื่อไหร่ก็โทรหาเธอ
เหมือน ใช่แต่อันเนี้ย
ฮัลโหลแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช้ฮัลโหลหากันแบบว่าตัวเองกินข้าวหรือยังเขาถึงบ้านแล้วนะอะไรอย่างนี้มุงมิงฟุงฟิงไป
ดูนี่น่ามุ้งมิ้งไป อ่าอ่าอ่า
คำถามง่ายๆค่ะกินข้าวหรือยังกลับถึงบ้านแล้วนะ เขานอนแล้วนะ
นอนยังฝันดีนะรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นี้ก็พอแล้วเออ
เออ ประมาณนั้นทำทุกวันก็พอแล้วค่ะ
สำหรับราศีต่อไปนะคะเป็นราศีกันค่ะ
ค่ะสำหรับราศีกันนะคะ คนโสดเนาะก็อย่างที่บอกครั้งที่แล้วว่า
ค่ะ
ราศีกันน่ะดาวพฤหัสทับรักในส่วนของที่เรียกว่าเป็นอริที่ดีกับชีวิตรัก
อ่าอ่าอ่าคือไม่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้น ใช่ทำให้
ใน ในสิบสองราศี
มีอุปสรรคปัญหาต่างๆ มากมาย
ค่ะ
คนโสดอ่ะก็จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เตือนผู้ใหญ่ห้ามแล้วก็ไม่ฟัง
อื ม ค่ะ
พอไม่ฟัง ผู้ใหญ่ก็ไม่พอใจก็มีปัญหากับทางบ้าน
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือบ้านเขาทุกอย่างแบบขัดเยอะมาก
อ่ะคือ ทุกอย่าง อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความรักนี้ไปรอดนะคะ เข้าตามตอกออกตามประตูเข้าหาผู้ใหญ่บ้าง
ค่ะ
เขาเตือนอะไรแล้วก็เชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้างก็แล้วแต่เรา
อ่าฮะ
แต่ควรจะเชื่อเขาให้มากกว่า
อื
นะคะ แต่เราก็รวมไปถึงอดทนนะคะ
ม
อุปสรรคมันมี เราก็อดทน
อดทนไว้เยอะๆ
นะคะ แล้วมันจะไปมันจะไปรอด
เพราะว่าดาวพฤหัสมันมาแบบมาเต็มจริงๆกับราศีของคุณเออ
ใช่มันมาเต็มจริงๆค่ะ
แล้วก็คนมีคู่เหรอคะ
ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องความเหงาความห่างไกลกัน เราจะต้องชั่งใจตัวเองให้ดีนะคะ
เออ
เพราะว่าครั้งที่ก็บอกไปแล้วเนาะมีปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องมีกิ๊กมีกากเนาะเกินเพื่อนกัน
อืม อ๋อ
เหงาแล้วแบบหาเพื่อนคุยแต่กลายเป็นกลายเป็นแบบว่าเรียกว่าเกินเพื่อนเกินเลยอะไรอย่างนี้
เกินเลย
เราจะต้องห้ามใจตัวเองนะคะ
หาเรื่องใส่ตัว
ไม่อย่าอย่าให้แบบว่าเออเนี่ยเกินเพื่อน เพราะฉะนั้นเราควรจะคบเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันเพื่อความปลอดภัยนะคะของเรา
อืมอืมอืมถึงจะแบบเป็นเพื่อนเอ่อถึงจะเป็นลงเป็นเลสอะไรก็ปลอดภัยกว่าเนาะเออ
ก็ปลอดภัยกว่า
ราศีต่อไปนะคะคือราศีตุลค่ะ
ค่ะสำหรับราศีตุลเนอะคนโสดเรียกว่าอย่างที่บอกหัวกระไดไม่แห้งไงเขาต้องสับรางตลอดเวลานู่นนี่นั่นเนอะ
อ่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาอ่ะเพราะฉะนั้นราศีนี้
อ่า ค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะคะพูดจาไพเราะพูดจาอ่อนหวานนะคะ
ดูแลตัวเองนะจ๊ะ
เออได้กินของอร่อยตลอดตลอดอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้น
<laughs> เขินอะ
ดูแลตัวเองให้ดีๆทำตัวให้สวยฟุ้งฟิงพูดจาอ่อนหวานไว้
อืม
รักใครชอบใครเลือกสักคนนะคะ
สักคนแล้วก็ถนอมความรักด้วยการดูแลตัวเองนี่แหละใช่ไหมคะ
อืม ใช่อ่ะแล้วสำหรับคนมีคู่แล้วอ่ะคนมีคู่แล้วนะ
คนมีคู่อ่า
ควรมีลูกอ้อนบ้างเคยไหมคะ
อ๋อ
อ้อนจนแบบเขายอมทุกอย่างอ่ะ เออเราต้องมีกันบ้างนะคะ นี่แหละค่ะถนอมความรักของเราด้วยกันอ้อนนะคะ
อันนี้อ่อนละ
ไม่ว่าจะแบบว่าพูดจาแบบไอ้ตัวเองอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าคนอยู่ราศีนี้นะคะ พูดจาอ่อนหวานอ่อนอ้อนเข้าไว้นะคะ อยากได้อะไรจากคนรักคนรักให้หมดค่ะ
ทุ่มสุดตัวอย่างนี้
ทุ่มสุดตัวเลยขอแค่อ้อนเข้าไว้นะคะ
โอ้ยทำไมไม่ราศีกรกฎบ้างเนี่ยจะอ้อนให้สุดเลยราศีต่อไปค่ะราศีพิจิกค่ะ
ค่ะสำหรับคนโสดนะราศีพิจิกนี้เรียกว่า เจอคนรักในสายงานเดียวกันหรือในที่ทำงาน
โอ้
ค่ะก็เพราะฉะนั้น การที่เราทำงานร่วมกันในที่ใดที่หนึ่งเนาะแล้วเราแบบรักคนในที่ทำงานอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ต้องเรียกว่าเรียนรู้
ค่ะ
รู้จักกันแล้วแบบว่าต้องมีการวางตัวกันให้ดีเพราะว่าถ้าเรามีปัญหากันในที่ทำงานอ่ะ อาจจะทำให้งานเราไม่เดินเพราะฉะนั้นอยากให้ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเป็นเพื่อนทำงานกันไปก่อนดูดูกันไปก่อนว่าเราโอเคเรารอดไหมเราชอบเขาจริงๆหรือเปล่า
ใช่ เป็นเพื่อนกันไปก่อนอื ม
ถนอมรักนี้นะคะ ด้วยการเข้าใจอีกฝ่ายเรียนรู้อีกฝ่ายนะคะ ศึกษาว่าเขาต้องการยังไงเขาต้องเป็นคนยังไง จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วเคยมีคู่เหรอคะ
สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนเอาใจใส่ดี
ค่ะ
เอาใจดี
โอ้ยอิจฉา
ค่ะ แต่ติดแค่เรื่องเดียวคือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้นควรหาเวลา
ไม่เอา
วิดีโอคอลหากัน ไลน์แชทหรืออะไรอย่างนี้
<laughs> วิดีโอคอลเบื่อแล้วฮัลโหลตัวเอง
ต้องทำจริงๆนะคะใช่ราศีต้องทำนะคะ
ต้องทำเหรอ
เพราะว่าคุณน่ะถ้า เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้คนรักของคุณน่ะอยู่คนเดียว โดยที่คุณแบบว่าไม่คอย สนใจหรือว่าใส่ใจนะคะ
อ่าฮะ
เขาก็จะหงอย
นี่
เขาก็จะเหงา เขาไม่ไปไหนหรอก แต่เขาจะหงอยเหงารักคุณก็จะไม่หวานไม่หวานชื่น
ก็จะเป็นแบบปัญหาระดับชาติเลยนะคะถ้าไม่โท่รหาแฟนคือเดี๋ยวเขาจะแบบไปหาที่สนุกที่อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช อ่า อ่าใช่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราลืมเขานู่นนี่นั่น แล้วจะนอยกันอีก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จะเป็นปัญหาชีวิตนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงราศีสุดท้ายของเราแล้วค่ะราศีธนู
ค่ะ สำหรับราศีธนูนะคะ คนโสดอยู่ก็อย่างที่บอกครั้งที่แล้วว่ารักคุณต้องแอบซ่อน เพราะฉะนั้นการถนอมความรักนี้คือคุยกันตกลงกันให้ดีนะคะ ว่าเราอ่ะ เออ อย่างเช่นถ่ายรูปคู่กันเก็บไว้ในเครื่องนะ
อ่ะฮะ
อย่าโพสต์ ตัวเองห้ามโพสต์นะ
แล้วต้องแบบว่าเวลาไปกินข้าวเนี่ยต้องใส่แบบผ้าปิดปากอะไรขนาดนั้นไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องแค่ไม่ต้องบอกเพื่อนว่าฉันไปกับคนนี้ก็พออะไรอย่างนี้
อ๋อหรือว่าถ้าเพื่อนเห็นเฮ้ยวันนั้นเห็นไปดูหนังกับคนนี้อ่ะก็บอกว่าอะไรเพื่อนกันอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่มีอะไรเพื่อนกันเออ ทำตัวเป็นดารานิดหนึ่ง
โอ้นิดนึงเดี๋ยวไปใช้บ้าง
เออ ค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับคนมีคู่ล่ะคะ
สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ การถนอมความรักครั้งนี้ของคุณด้วยความที่ความรักของคุณมันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากให้เรียกว่า คุยกันมากขึ้น คุยในเรื่องนี้คือปรึกษา
อื ม
หาเรื่องมาปรึกษานู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
ไร้สาระบ้าบอคอแตกอะไรก็ได้ การที่เราพูดคุยกันมากๆกับคนรักของเรา จะทำให้ความรักของเรานี่แหละค่ะ มันแน่นแฟ้นกันมากขึ้น
ค่ะ
เพราะด้วยการที่เราคุยกันมากขึ้น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น
ค่ะ
รู้จักกันมากขึ้น
แต่เปิดเผยได้ใช่ไหมคะคนมีมีคู่อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนคนโสดที่แบบกำลัง่แบบคุยแต่ถ้าแบบมีคู่แล้วก็ก็คือเออก็คู่กันแหละแต่แค่ปรึกษากันแค่นั้นเอง
แต่เปิดเผยได้ ใช่คนมีคู่คือเต็มที่ ใช อ่า ใช่ ก็คือ ถนอมความรักด้วยกัน เข้าหากันด้วยกัน หาเรื่องคุยกัน ปรึกษากันอย่างเช่น
อื
เธอเราติดเรื่องงานเรื่องนี้เราคิดไม่ออก
ม อ่าอ่าอ่าคือปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เธอช่วยเราคิดหน่อยสิอ่ะปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงๆ อ่ะ หรือว่าเธอเรามีปัญหาเรื่องแบบว่า
อืม
กับคนที่บ้านอ่ะ
เรื่องเงินได้ป่ะคะ
ก็ได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะ เขาแบบว่าแก้ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ทุกเรื่องนะคะจริงๆ
น้อย ค่ะ
พอเขาหาเขาเขาจะชอบไง แบบเออเห็นเขามีคุณค่าเนอะ
อืม
คนรักของเราพอเราแบบ
อ่าอ่าอ่า
มีปัญหาเราวิ่งหาเขาคนแรก ก็เหมือนกับว่าเขาเป็นที่หนึ่งเขาสำคัญไง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำแนะนำดีจากพี่ริกะสำหรับการถนอมความรักให้ยั่งยืนเรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจกันเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาอยู่นะคะเรื่องความรักแล้วก็อยากที่จะมีความรักยั่งยืนนะคะนี่เอาเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้นะคะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้พี่ริกะนะคะปิดท้ายด้วยเกร็ดความรักเกร็ดความรู้เกี่ยวกับความรักต่างๆสักหนึ่งหัวข้อนะคะ
สำหรับความรักของเรานะคะ คนที่เรามีความรักของเราอยู่แล้ว อยากให้ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะคะ ดูแลคนรักของเราให้ดี อย่าปล่อยให้เขาเหงา อย่าปล่อยให้เขาแบบว่าไปหาที่อื่นเนาะ ดูแลกันให้ดีๆ จับมือกันให้แน่นๆ ความรักของคุณจะไปรอด ส่วนใครที่กำลังหาคนรัก หรือกำลังตามหาความรักอยู่ อยากให้คุณพอเจอปั๊บ อยากให้คุณค่อยๆดู ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆเรียนรู้ มีปัญหาอะไร
แก้ไขใช่ไหมคะ
ค่อยๆแก้
อย่าไปแก้อย่างอื่น
ใจเย็นๆนะคะเรื่องความรักของเราอ่ะ
อ๋อโอเค
จะไปได้ค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ๋ยและพี่ริกะต้องลาไปก่อนพบกับเรื่องราวความรักในทุกแง่มุมสำหรับทุกคนที่อยากมีรักเลิศเลิศในรายการ Love Talk by ริกะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย